ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม Julio จาก Signature Time นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืน AUG A สาม Mod ซึ่งเป็นปืน patch ใหม่ของวันนี้ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ AUG A สาม นะครับ ไม่ใช่ Ugly จาก Ritual Build นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู stat ปืนคร่าวๆก่อนนะครับ เจ้าตัว AUG A สาม เนี่ย damage นะครับ จะอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนอัตราแรงถีบของปืนนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ก็จัดว่า กลางๆนะ แต่ว่าก็ค่อนค่อนไปทางถีบซะมากซะส่วนใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ถีบขนาดนั้นนะครับ ส่วน fire rate หรืออัตราการลั่นไวนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบเก้า ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าถือว่ากลางๆแล้วกัน ส่วน accuracy แม่นยำ เจ็ดสิบสอง ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สังเกตได้จากหลอดสีส้มนะครับ หลอดสีส้มนี่คือของแต่ละปืนนะครับ จะเป็นจุดเด่นของปืนนะครับ อย่างปืนนี้ก็จะได้เรื่องความแม่นยำเข้ามา กระสุนก็จะ สามสิบทับเก้าสิบ เหมือนปืนทั่วไปนะครับ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับปืนยอดฮิตของเกม เอส เอฟ สอง เลยละกัน ก็คือ เอ็ม โฟร์ Mod นั่นเองนะครับ อยู่ใส อยู่ใส โอเคครับผม จะสังเกตได้ว่า stat ของ เอ็ม โฟร์ อ่ะ จะนำมากกว่า จะนำกว่าปืน AUG สามหน่วยนะครับ ไปดูอันแรกก่อนครับ damage นะครับ AUG A สาม กับ เอ็ม โฟร์ เนี่ย AUG A สาม จะอยู่ที่ หกสิบ ครับ ส่วน เอ็ม โฟร์ จะอยู่ที่ ห้าสิบหก ครับ ซึ่งมันผมว่ามันก็แทบไม่ต่างกันมากนะ เอาจริงๆ แค่ สี่ หน่วย ส่วน recoil หรือแรงถีบนะครับ ของ AUG จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ครับ แต่ว่าเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ก็คือเพิ่มขึ้นมา เจ็ด หน่วย ถือว่าค่อนข้างนิ่งทีเดียวนะครับ เจ็ด หน่วยนี่ค่อนข้างเห็นผลนะฮะ ส่วน fire rate นะครับ AUG อยู่ที่ หกสิบเก้า เอ็ม โฟร์ อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ สี่ หน่วย fire rate ผมว่า ผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ต่างกันมาก แต่เดี๋ยวเราลองไปยิงดูในเกมนะครับ ใน stat ตอนนี้มันอาจจะต่างแค่ สี่ หน่วยก็จริงนะครับ ส่วนเจ้าตัว accuracy นะครับ ของเจ้าตัว AUG เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ส่วน เอ็ม โฟร์ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ผมว่าพอๆกันเลย โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปยิง เดี๋ยวผมขออนุญาตหา deathmatch ก่อนนะฮะ อันนี้ผมรีวิวสดๆเลยนะ ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าข้อเสียมันเนี่ย มันคือการลั่นช้าแน่นอนครับ แต่ผมรู้สึกได้ถึงความแรง ค่อนข้างค่อนข้างแรงเลยครับ มันเหมือน แล้วก็เรื่อง first shot อะทำได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องความดีดกับการลั่นช้าเข้าเข้ามาครับ อาจจะต้อง มันอาจจะ control ยากนิดนึงครับ ดีดในระดับที่ต้อง ต้องต้องคุมเมาส์ในระดับนึงครับ แต่ผมว่าเรื่อง damage กับเรื่อง first shot อะทำได้ดีเลย ตอนแรกอ่ะ ก่อนที่ปืนมันจะเข้ามาผมคิดว่ามันจะแย่นะครับ แบบผมก็ไม่ได้สนใจหรอก แต่พอมาใช้จริงผมว่ามันมันก็มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าโอโอเคนะครับ แต่ว่าส่วนตัวสำหรับผมผมมองว่าช็อตที่มันควรจะหวังผลนะครับ มันอาจจะทำได้ไม่ดี เท่ากับพวก เอช เค หรือว่าพวก Arc Mod เอ้ยไม่ใช่ Arc Mod พวก เอ็ม โฟร์ Mod อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกกล้องหนึ่งเลยนะครับ อ้ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง speed ผมคิดว่าปืนแม่งจะหนักนะ แต่จริงๆแม่งไม่หนักเลย เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าเรื่อง damage เอ้ยไม่ใช่เรื่องความแรงของปืน แล้วก็จังหวะ first shot นะครับ มันทำได้ค่อนข้างชัวร์นะครับ ไม่แย่ครับ ไม่แย่อย่างที่คิดครับ แต่ก็ไม่ได้ดีจ๋าอะไรแบบ อารมณ์ประมาณแบบว่า เอ้ย กูต้องใช้ กูต้องแบบอะไรแน่นอน ต้องโหดแน่นอนปืนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ โอ้โห กล้องนี้ จริงๆสำหรับคนเล่น AUG ผมแนะนำให้ใช้กล้อง reflex ดีกว่าครับ เนี่ยครับ สังเกตได้ว่าจากเวลาซูมเดินเนี่ยครับ มันหวังผลได้ไม่ไม่ชัวร์ครับ เห็นไหมครับ เป้ามันจะใส่สายใส่สายครับ แต่ถ้าเป็น reflex มันจะมันจะโอเคกว่านี้ครับ แนะนำถ้าถ้าสมมติใครชอบนะ ใครชอบ AUG ก็ ผมว่าลุย reflex เดียว เปลี่ยนกลับด่วนเลย โอเคครับผมจากที่ลองยิงมาประมาณเมื่อกี้นะครับ เต็มสิบผมให้สักแปดแล้วกันเนอะแปดส่วนตัวนะครับ ข้อดีนะครับ มีประมาณสอง สามข้อครับ ข้อแรกคือ speed ที่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้แย่เลย จากที่ตอนแรกผมคิดว่ามันเออมันอาจจะหนักหน่อย แต่คือมันมันค่อนข้างทำได้ก็ก็เท่า เอ็ม โฟร์ mod เลยนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ จะเป็นเรื่องความแรงนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลามันยิงแบบถ้าเราพลาดหัวไปอะเผลอไปอัดตัว ผมรู้สึกว่าเออแม่งยิงหนักหน่วงดีว่ะ แล้วก็ข้อสามนะครับ ผมรู้สึกว่าจังหวะเรื่อง first shot นะครับ ในประมาณสาม สามนัดแรกแล้วกันอะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงตรงกับเป้าเรานะครับ ถ้าเป็นคนที่มีฝีมือที่แบบว่าใช้ first shot แม่นๆนะครับ ผมว่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนคนนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้สามข้อที่พูดไปนะครับ มีข้อดีข้อหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมได้เข้าไปลองยิงกับเอ่อน้องน้องบินนะครับ น้องคันหนังไก่นะครับ ก็เขาบอกว่าทำไมมันยิงและหน้ายกวะพี่ คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแม่งหน้ายกจริงๆผมว่าคนอาจจะหยิบมาใช้ก็ได้นะ โดนยิงแล้วแบบหน้ามันยกใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาลองได้นะครับ ลอง mod ดูแต่ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรเป็นกล้อง อาร์ ดับเบิลยู เพราะว่าแม่งหวังผลได้ไม่ดีเท่า Reflex นะครับ ยังไงวันนี้เอ่อถ้าผมรีวิวผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ รีวิวกันแบบดิบๆเลย ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะ